สัปดาห์ที่ สี่ ตุลาคมเดือนฮาโลวีนมาจนได้ครับ อังคารทมิฬที่ตลาดทองคำนิวยอร์กสหรัฐ พุธทมิฬตลาดทองคำประเทศไทย เป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์บนแผ่นดินบูชิโด มีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศญี่ปุ่น โบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด ขนส่งสินค้าลื่นไถลออกนอกรันเวย์ที่เช็คและก๊อกฮ่องกง พบผู้เสียชีวิต สอง ราย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวทย์ใน Recap กันนะครับ ทุกเช้าวันเสาร์ สิบโมงเช้าเนี่ยเราจะพบเจอเจอกันกับสถานการณ์เศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ สรุปรวบรวมกันให้ฟังแบบสบายๆกันเลยนะครับ และเราเดินทางกันมาเป็นสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนตุลาคมกันแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้เรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายกันเลยนะครับ และผมก็พูดตรงๆครับว่าหนีไม่พ้นกับเรื่องทองคำนะครับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเกิดอะไรขึ้นกับอังคารทมิฬตลาดทองคำนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับ เราจะย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมกันนะครับ วันนั้นปรากฏว่าราคาทองคำที่นิวยอร์กสหรัฐเนี่ยมีการถล่มเทขายกันออกมาตกอกตกใจกันเลยนะครับ ทันทีที่เปิดตลาดปรากฏว่าราคาทองคำส่งมอบทันทีที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับมีการเทขายจนกระทั่งลึกสุดระหว่างวันเนี่ยนะฮะตกลงไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าดอลลาร์สหรัฐ นั่นก็หมายความว่าเป็นราคาทองคำที่ตกลึกสุดระหว่างวันมากที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยครับ คือย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม กันเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันปรากฏว่าซื้อมาขายไปทองคำ Gold Spot ที่เรียกว่าส่งมอบทันทีในนิวยอร์กเนี่ยนะครับ ก็มีแรงซื้อกลับมาแต่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะ จนทำให้ราคาปิดของวันนั้นเนี่ยนะครับของ Gold Spot เนี่ยติดลบเพียงแค่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ ลึกสุดเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ครับ ทีนี้การปิดที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ นั่นก็หมายความว่าเป็นราคาปิด ที่ตกหนักมากที่สุดใน หนึ่ง วันเนี่ยในรอบ ห้า ปีกว่านั่นเองนะครับ ในขณะที่ตัว Gold Future หรือว่าเป็นราคาทองคำที่ส่งมอบล่วงหน้านี่นะครับ ก็มีราคาที่สอดคล้องกันครับ โดยปรากฏว่าในวันอังคารนั้นมีการเทขายลงไปถึง สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ และทำให้ Gold Future เนี่ยปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้า ดอลลาร์ ก็ถือว่าเป็นราคาปิดมากที่สุดใน หนึ่ง วันของ Gold Future ในรอบ ห้า ปีกว่าๆครับ เกิดอะไรขึ้นกับตลาดทองคำนิวยอร์กที่กลายเป็นอังคารทมิฬก็เนื่องจากว่าตอนนี้ นักลงทุนเริ่มที่จะมองว่าสัญญาณความตึงเครียดของการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยนะครับอาจจะผ่อนคลายไปในทิศทางที่บวกมากขึ้น ก็เนื่องจากว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับพูดว่าการเจรจาเรื่องของภาษีการค้าแล้วก็ภาษีเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้กับจีนเนี่ยน่าจะมีทางออกได้แล้วก็เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ว่าในความไม่ชัดเจนก็ยังมีสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนเดิมครับพอทรัมป์บอกว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่เจอเจอกับสีจิ้นผิงที่กรุงโซลเกาหลีใต้ก็เป็นไปได้นะครับส่วนประเด็นต่อมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นกลับแข็งค่าขึ้นมาเยอะขึ้นและที่สำคัญก็คือนักลงทุนเนี่ยรอที่จะฟังตัวเลขรายได้ที่เรียกกันว่าเป็นราคาสินค้าผู้บริโภคของคนอเมริกันในเดือนกันยายนที่ต้องเลื่อนการประกาศมาจากสัปดาห์ที่แล้วครับ ดังนั้นจุดนี้เองนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนที่นิวยอร์กสหรัฐนั้นเทขายทั้งราคาทองคำส่งมอบทันทีก็คือ Gold Spot แล้วก็ราคาล่วงหน้าตกลงไปและทำสถิติที่น่ากลัวเกิดขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นตลาดทองคำที่มีการปรับตัวลงแรงนะฮะในรอบหนึ่งวันทำการเกิดขึ้นในปีนี้ครับ ถัดมานะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธมิฬตลาดทองคำประเทศไทย เปิดตลาดเทขาย สองพันห้าร้อย บาท นี่คือราคาเปิดที่ตกต่ำมากที่สุดในรอบกว่า ห้า ปีนะครับ เป็นผลพวงที่ส่งต่อเนื่องมาจากอังคารทมิฬในนิวยอร์กก็มาถึงเช้าวันพุธซึ่งก็กลายเป็นพุทธมิฬของประเทศไทยนะครับ ทันทีที่เวลา เก้าโมงหกนาทีเป็นราคาเปิดตลาดปรากฏว่าสมาคมค้าทองคำนั้นประกาศราคาเปิดตลาดติดลบถึง สองพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ เราตรวจสอบสถิติกลับไปก็ปรากฏว่านี่เป็นราคาเปิดตลาดที่ถือว่า ตกต่ำและก็เลวร้ายย่ำแย่ที่สุดในรอบมากกว่า ห้า ปีที่ผ่านมาครับ เพราะ ห้า ปีที่แล้วนี่นะครับมีการเปิดราคาตกลงไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ แต่ว่าการเปิดที่ติดลบถึง สองพันห้าร้อย บาท ก็เลยเป็นสถิติที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วนี่นะครับพุทธมิฬที่เกิดขึ้นกับราคาทองคำประเทศไทย ก็เลยกลายเป็นราคาเปิดที่ปิดตกต่ำมากที่สุดในช่วง สิบ วันที่ผ่านมานะครับ ตลอดทั้งวันพุธที่เกิดขึ้นเป็นพุทธมิฬเนี่ยการปรับราคาขั้นต่ำก็ สามสิบ รอบเข้าไปแล้วนะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้หลายคนพูดถึงคำว่าดอยทองเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้กันครับ เนื่องจากว่า สิบเจ็ด ตุลาคมนั้นเป็นวันที่ราคาทองคำไทยนั้นทำสถิติทั้งราคาปิดและสูงสุดระหว่างวันไว้นะฮะจนส่งผลให้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงราคาเปิดที่เป็นวันพุธทมิฬเนี่ยนะครับผลตอบแทนของราคาทองคำนั้นหลุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นั้นผลตอบแทนนั้นขึ้นไปสูงทีเดียวนะฮะนั่นก็เป็นผลจากเรื่องของราคาทองคำในตลาดนิวยอร์กสหรัฐที่มีการเทขายกันมาก ดังนั้นอาการตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็ยังคงอยู่ในช่วงของความผันผวนสูงทีเดียวครับว่านักลงทุนนั้นจะยังถือทองคำลงทุนในช่วงระยะสั้นและระยะกลางต่อไปหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับการปรับรอบของราคาทองคำที่เกิดขึ้นทั้งในตลาดโลกแล้วก็ในเมืองไทยนั้นยังคงมีปัจจัยบวกที่ห้อมล้อมกันอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นความต้องการซื้อทองคำในระยะยาวก็ยังคงเกิดขึ้นของธนาคารกลางไม่ว่าจะเป็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในระยะยาวที่อาจจะอ่อนค่าลงต่อเนื่องนอกจากนี้แล้วนี่นะครับในแง่ของการลงทุนหน่วยลงทุนทองคำที่เรียกว่า Gold อี ที เอฟ นั้นก็ยังมีต่อเนื่องเช่นกันครับรวมถึงภาระหนี้ของธนาคารกลางสหรัฐและภาระหนี้ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาในระยะยาวก็ยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลงทั้งหมดนี้นักวิเคราะห์ในตลาดก็เลยมองว่าการตกอกตกใจแบบชั่วข้ามคืนไม่ว่าจะเป็นทั้งอังคารทมิฬที่นิวยอร์กแล้วก็เป็นพุทธมิฬที่ประเทศไทยนั้นอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับว่าราคาทองคำทั้งสองฝั่งนั้นจะมีอาการตกอกตกใจกันหรือไม่ต่อไปนะครับ ในวันอังคารสัปดาห์นี้คือ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับครม.ก็เปิดให้ประชาชนคนไทยที่เข้าข่ายนะครับโหลดคนละครึ่ง plus กันเลยนะครับโหลดกันแล้วยังฮะปรากฏว่าในวันที่โหลดนั้นก็มีอุปสรรคเรื่องของเทคโนโลยีพอสมควรนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะเกือบครึ่งวันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั้นจำนวนการใช้สิทธิ์ก็ถือว่าเต็มที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนี้ไปก็ถือว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่สี่แล้วก็ปลายปีนะครับสำหรับคนละครึ่ง plus นี่นะครับก็มีบรรดานักวิเคราะห์กูรูเศรษฐศาสตร์นั้นออกมาประเมินครับว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย แรงส่งผลกระทบที่จะทำให้เศรษฐกิจหมุนได้เนี่ยนะครับอาจจะอยู่ในวงจำกัดเท่านั้นเองครับเพราะว่างบประมาณกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านที่ใช้กับโครงการคนละครึ่ง พลัส เนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าหนึ่งเป็นงบประมาณเดิมของรัฐบาลชุดเดิมที่มีการลงในรายละเอียดแล้วก็อนุมัติไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเม็ดเงินตรงนี้ไม่ได้เป็นเงินกู้ก้อนใหม่หรือว่าไม่ได้เป็นเงินใหม่ที่ใส่เข้ามาดังนั้นแล้วผลในการหมุนกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นหลายฝ่ายก็ประเมินกันว่าประมาณ สองถึงสาม รอบด้วยกันนะครับและเนื่องจากว่าออกมาใช้ในช่วงปลายปีดังนั้นก็ต้องจับตาดูกันครับว่าเมื่อนักเศรษฐศาสตร์มองว่าอาจจะกระตุ้นในวงจำกัดเท่านั้นเองจะมีผลส่วนช่วยให้กับทางด้านของ จี ดี พี ประเทศไทยในไตรมาสที่สี่ได้อย่างไรนะครับเนื่องจากว่าในไตรมาสที่สี่ตอนนี้บรรดานักเศรษฐศาสตร์ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เขาก็ประเมินกันนะครับว่า จี ดี พี ของประเทศไทยหรือเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่อาจจะขยายตัวต่ำที่สุดในทั้งหมดสี่ไตรมาสของปีนี้ก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าไม่มีมาตรการตรงนี้ออกมาช่วยนะครับในขณะที่ผู้จัดการเครดิตบูโรเนี่ยนะครับก็พูดถึงเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสที่สี่โดยบอกว่าถ้าไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไตรมาสที่สี่ จะทำให้ประชาชนคนไทยที่อยู่ในคนชนชั้นกลางเนี่ยนะครับจะมีภาระหนี้เพิ่มสูงขึ้นใน สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับนั่นก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ตอนนี้ต้องพึ่งกันเต็มที่แล้วครับสำหรับคนละครึ่ง พลัส นะครับ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับเป็นโฉมหน้าประวัติศาสตร์การเมืองของทั้งญี่ปุ่นและของโลกด้วยครับเพราะว่าญี่ปุ่นมีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับปรากฏว่าสสในรัฐสภาของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้ลงคะแนนเสียงและมีมติเนี่ยเป็นเสียงส่วนใหญ่นะครับในการที่จะลงมติให้นางซานาเอะทาคาอิจิเนี่ยวัย หกสิบสี่ ปีครับขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประวัติศาสตร์แผ่นดินบูชิโดเลยนะครับและที่สำคัญก็คือเธอเองจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ หนึ่งร้อยสี่ ของประเทศญี่ปุ่นครับด้วยวัยเพียง หกสิบสี่ ปีก็ถือว่ายังถือเป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่ค่อนข้างที่จะมีอายุ ถ้าพูดกันตรงๆนะฮะก็ไม่ได้สูงอายุมากจนเกินไปครับที่สำคัญก็คือประวัติของนายกรัฐมนตรีหญิงญี่ปุ่นท่านนี้เนี่ยนะครับซานาเอะทาคาอิจิเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยเธอเคยเป็นมือกลองของวงดนตรีแนวร็อกที่เรียกกันว่า Heavy Metal ด้วยนะฮะและที่สำคัญในความคิดความอ่านหรือบทบาททางการเมืองของเธอเองเนี่ยนะครับเธอเป็นคนหนึ่งที่เชื่อและก็มีแนวคิดนักอนุรักษ์นิยมเรียกกันว่าสายสุดโต่งกันเลยนะครับดังนั้นแล้วด้วยการที่ได้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนนี้ขึ้นมาก็เชื่อว่าสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมสิ่งที่เป็นรูปแบบความคิดของคนญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเนี่ยนะครับจะถือว่าได้รับความสำคัญจากนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้อย่างแน่นอนนะครับและทันทีที่นายกรัฐมนตรีหญิงญี่ปุ่นคนนี้ซานาเอะทาคาอิจินั้นได้รับการเลือกจากสสของรัฐสภาแล้วเนี่ยนะครับแขกต่างประเทศคนแรกที่เธอจะเจอเลยก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นจะเดินทางเยือนเอเชียและอาเซียนในช่วงที่เดินทางมาประชุมเอเปกที่กรุงโซลเกาหลีใต้และหนึ่งในนั้นจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะดังนั้นก็จะถือว่าเป็นการพบเจอเจอกันของผู้นำสูงสุดเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลกในขณะที่ญี่ปุ่นเองนั้นก็ถือว่ามีขนาดเศรษฐกิจอยู่ในเอเชียนั้นอยู่ในหนึ่งในสิบอันดับแรกของโลกจากนี้ไปก็ต้องจับตามองนะครับว่าการเมืองญี่ปุ่นนั้นจะมีความคงเส้นคงวามีเสถียรภาพไหม ภายใต้การนำของผู้หญิงที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ และปิดท้ายกันต้นสัปดาห์เลยนะครับ ยี่สิบ ตุลาคมปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด ขนส่งสินค้าลื่นไถลตกทะเลที่สนามบินนานาชาติฮ่องกงนะครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นตอนช่วงเวลาตีสี่ตามเวลาของฮ่องกงนะครับปรากฏว่าเครื่องบินขนส่งสินค้าที่เรียกว่า Air Cargo ของสายการบินเตอร์กิชแต่ว่าให้บริการในนามของสายการบินเอมิเรตส์เนี่ยนะครับขณะที่กำลังลงบนทางวิ่งของสนามบินนานาชาติเช็คแลบก๊อกที่ฮ่องกงซึ่ง ทัศนวิสัยและสภาพภูมิอากาศในขณะนั้นมีฝนตกด้วยนะฮะปรากฏว่าเครื่องบินนั้นลื่นไถลออกทางวิ่งแล้วก็ไปสุดทางวิ่งตกลงไปในทะเลที่อยู่ตรงทางวิ่งทางเหนือของสนามบินนานาชาติเช็คแลบก๊อกนั่นเองครับปรากฏว่าเครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่น เจ็ดสี่เจ็ด นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งกัปตันนักบินแล้วก็ลูกเรือนี่นะครับทั้งหมด สี่ คนได้รับการช่วยเหลือปลอดภัยครับแต่ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิต สอง รายเกิดขึ้นนะครับโดยเป็นชายทั้งคู่นะฮะสำหรับคนแรกนั้นปรากฏว่าพบร่างของเขาลอยในทะเลครับส่วนอีกคนหนึ่งนั้นได้รับการช่วยเหลือไปโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับสำหรับอุบัติเหตุของเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นี่นะฮะสาเหตุที่ชัดเจนนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัดเพราะต้องมีการตรวจสอบรวมถึงกล่องดำด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของสนามบินเช็คลับก๊อกนั้นก็รายงานครับว่าขณะที่เครื่องบินลงจอดเนี่ยทัศนวิสัยสภาพของบรรยากาศแล้วก็ภูมิอากาศเนี่ยไม่สู้ดีเลยครับเนื่องจากว่ามีฟ้าฝนแล้วก็ฝนตกหนักด้วยนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับการให้บริการของสนามบินฮ่องกงครั้งที่เลวร้ายในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะครับทำไมถึงยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีก็เพราะว่าครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เคยเกิดอุบัติเหตุลักษณะเช่นนี้เหมือนกันครับโดยเป็นสายการบินของประเทศจีนครั้งนั้นลงจอดที่สนามบินเดิมที่เรียกชื่อว่าไคตักซึ่งอยู่ในกลางเมืองของฮ่องกงนะครับปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุดังกล่าวดังนั้นแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุในการให้บริการของสนามบินนานาชาติฮ่องกงนะครับถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันในสถานที่แต่ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้และที่สำคัญก็คือเกิดกับเครื่องบินโบอิ้งรุ่น เจ็ดสี่เจ็ด อีกแล้วนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ Recap ในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมนั้นสามารถที่จะติดตามสรุปข่าวกระชับง่ายทั้งในและต่างประเทศกับเหตุการณ์เศรษฐกิจและกระแสสำคัญทั่วโลกเนี่ยนะครับเพียงแค่ทุกวันเสาร์ สิบโมงเช้าเปิดสื่อออนไลน์ของเราให้ครบทุกช่องทางของ BTimes กันเลยนะครับและสำหรับสัปดาห์นี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน Recap สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ